ในคนที่เกิดราศีเมถุนเดือนนี้ต้องบอกว่าไม่ดีไม่ได้แล้ว มันสุดดีสุดปังจริงๆ ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยจะเจอยาดีหมอดี ถ้าใครมาขอเงินหรือหยิบยืมเงินให้ระวังมีการตุกติกหรือเลื่อน
เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตา และเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล ดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต
สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาผู้ที่เกิดในราศีมิถุนหรือราศีเมถุนนะคะ ประจำเดือนกันยายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ ก่อนจะเข้าไปฟังอย่าลืมกดกระดิ่งกด subscribe กดติดตามให้กับ channel เทียนมงคลจักรวาล ในคนที่เกิดราศีเมถุนนะเดือนนี้ต้องบอกว่า ไม่ดีไม่ได้แล้ว มันสุดดีสุดปังจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าคุณยังไม่ดีแสดงว่าคุณมีปัญหาแล้วนะในดวงชะตา เพราะในตามดวงแล้วคุณจะต้องดี แต่ดีจากการเหนื่อยการบริหารการทำนะ การที่เราบริหารเราลงไปทุ่มเทกับมันนั่นเอง เพราะฉะนั้นไม่ใช่ดีแบบนอนเฉยๆนะ อย่างนี้ก็ไม่ได้ด้วย เพราะฉะนั้นในชาวราศีเมถุนการเงินทองจะหลั่งไหลเทมานะ เขาเรียกว่าเงินทองไหลมาเทมานะชาลิติในความโชคดีของคุณนะ ต้องบอกเลยมันจะดึงดูดในสิ่งที่ดีเข้ามาในช่วงเดือนกันยายนนะ แต่คุณถ้าคุณในสมองของคุณน่ะมันคิดในเรื่องของอะไรเทาๆ อย่างคนที่ชอบเจ้าชู้หรือมีแฟนอยู่แล้วยังนู่นนี่นั่นกับคนนี้คนนั้น ตรงนี้มันก็จะทำให้ถ่วงดุลบางอย่างและทำให้ตัวคุณเองอ่ะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่มันรู้สึกอึดอัดนั่นเองนะคะ เพราะว่าไม่มีในความรักใดที่คนสามคนแล้วมันจะราบรื่นแล้วก็จะมีปัญหาให้สะดุดอะไรก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่มีปัญหาในเรื่องความรักลุยหน้างานไปเต็มที่นะ บริหารมือนะ บริหารจังหวะบริหารสมองของคุณให้ได้เยอะที่สุดนะ คุณจะประสบความสำเร็จในช่วงเดือนนี้เขาเรียกว่ามาไพ่มหาเศรษฐีขึ้นเลย แล้วก็การเงินมาเยอะมากนะ และที่สำคัญที่อาจารย์ยินดีด้วยเลยนะคะสำหรับใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยหรือคนในบ้านต้องดูแลคนแก่คนคนชราในบ้านคนสูงอายุในบ้าน จะปีนี้จะเป็นปีที่เจอยาดีหมอดีเจอความแข็งแรงแต่คุณเหมือนจะต้องพึ่งในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อาจารย์แนะนำนะให้หาไหว้ในสายของปู่เสือ ปู่เจ้าสมิงพราย หรือศาลเจ้าพ่อเสือนะ ใครอยู่กรุงเทพก็ช่วงเยาวราชอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือใครที่มีครูบาอาจารย์ในสายของปู่เจ้าสมิงพราย ให้ขอพรนะคะ จะได้สุขภาพแข็งแรงนั่นเองนะ แนะนำมันเป็นปีของท่านนะ เป็นปีของท่านจริง แล้วก็ใครที่ อ่าอยู่ตรงพระธาตุช่อแฮนะคะ ก็ไปขอพรตรงนั้นได้ แต่สิ่งหนึ่งที่อาจารย์จะบอกว่าราศีเมถุนจะไม่เครียดก็ไม่ได้ ชีวิตคุณชิล แต่คุณจะวุ่นวายเกี่ยวกับชีวิตคนรอบตัวมากๆนะ เรื่องคนอายุน้อยกว่าในบ้านปัญหาคนนู้นคนนี้มีเรื่องราวอะไรเข้ามาไม่ไม่ดีข่าวจากคนนั้น เอ่อ โดนเรื่องราวประสบสิ่งไม่ดีมันมาเกี่ยวข้องกับตัวคุณนะ คุณอาจจะต้องให้ความช่วยเหลือหรือไปวุ่นวายกับเขาหรือเครียดนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ตรงนี้นะ มันก็เหมือนเราเป็นเองไปด้วยแหละ เพราะฉะนั้นก็ อาจารย์แนะนำนะ ให้ทำบุญในเรื่องของเกี่ยวกับการทำบุญกับมูลนิธิโลงศพหรือในผ้าห่อศพหรือข้าวสารที่เป็นเม็ดเล็กๆนะคะทำบุญไปแล้วก็จะได้ไม่วุ่นวายเรื่องบริวารและที่สำคัญจริงๆให้บูชาท้าวเวสสุวรรณนะคะเดี๋ยวอาจารย์กำลังจะทำพิธีเบิกเนตรท้าวเวสสุวรรณเหยียบราหูนะคะเป็นองค์ประมาณคืบหนึ่งที่สามารถนำเช่าบูชาไปที่บ้านได้อันนี้ก็คงจะมีจำนวนจำกัดนะจะให้เฉพาะลูกศิษย์หรือ เอฟ ซี ที่ติดตามกันหลายๆปีเนาะทักเข้ามาแล้วกันนะคะแล้วเดี๋ยวอาจารย์จะเรียบร้อยในการเข้าพิธีเรียบร้อยก็จะทยอยจัดส่งให้ต้องบูชา นะแล้ว ในอำนาจบุญบารมีของท่านนะจะส่งผลทำให้เราอ่ะท่านดูแลคนบริวารรอบตัว ตรงนี้สำคัญมากที่สุดถ้าบริวารหรือคนรอบตัวมันนำเรื่องวุ่นวายมาให้หรือการเจ็บป่วยอะไรพวกนี้เราเครียดไปด้วยสุดท้ายนะมันจะทำให้เราศักยภาพลดลงเนี่ยที่ที่ไพ่ขึ้นมาในการที่จะต้องบริหารและได้เงินทำอะไรแล้วก็ได้เงินเข้ามามันก็จะรู้สึกสึกเฟลไปหน่อยรู้สึกเหมือนมีภาระเพิ่มรู้สึกเหนื่อยอ่ะเออเพราะฉะนั้นก็จัดการตรงนี้ในเรื่องสิ่งที่มองไม่เห็นเพราะอะไรก็แล้วแต่เราในทางด้านจิตวิญญาณเราต้องเข้าให้ถึงเพื่อเราจะได้ไม่ว่าไม่มานั่งนึกว่าเอ๊ะชีวิตมันติดขัดอะไรนะถึงได้ อย่างเงี้ยทำให้คุณเครียด ให้คุณอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ดีใครทำงานอยู่ที่ออฟฟิศก็มีความรู้สึกว่าโดนนินทาโดนโดนเกลียดอะไรประมาณเนี้ยแต่คุณแต่คุณดันเก็บนะคุณเมถุนเมื่อก่อนจะไม่ค่อยเก็บเดี๋ยวนี้เก็บแคร์อารมณ์เพราะฉะนั้นไม่ต้องแคร์สลัดไปก่อนถ้าฟังคลิปนี้สลัดไปก่อนนะแล้วก็แต่ในหัวของคุณเนี่ยบางคนมีการคิดที่จะทำอะไรเยอะๆแต่กำลังคนเนี่ยพร้อมเลยแต่ขาดเงิน นะเห็นจากในรูปก็คือเด็กขี่จักรยานคันนี้ลุมขี่กันใหญ่เลยนะคะเพราะฉะนั้นความพร้อมสามัคคีแล้วก็สดใสร่าเริงแต่ก็ยังขาดทุนทรัพย์อยู่เพราะฉะนั้นก็มองหา แล้วจึงมองเห็น บ้านที่คุณอยู่นะ ถ้าคุณไหว้พระแม่ธรณีให้ดี ไหว้ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ให้ดีนะ สามารถอยู่แล้วร่มเย็น อำนวยโชค อำนวยชัยได้นะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความโชคดีก็ยัง ถ้าเกี่ยวกับนักเสี่ยงโชคนะ เลขบ้านอะไรอย่างเงี้ย เลขที่บ้านโฉนดอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นจะส่งผลในเลขของรอบตัวสำหรับนักเสี่ยงโชคนะคะ แล้วก็ในดวงชะตาของคุณจะต้องบอกว่าถ้าใครคิดไม่ดีกับคุณ ทำอะไรไม่ดีกับคุณในการบูชาบูชาท้าวเวสสุวรรณ ศัตรูภัยพานวินาศสันติอาจารย์บอกเลย อืม เพราะในชาวราศีเมถุนเดือนกันยาเนี่ย คุณมีพลังในตัวเองค่อนข้างมากนะ แต่สุดท้ายก็คือการที่เราต้องมีบริวารหรือมีคนรอบตัว มันก็ยังไปขุ่นมัวกับ ปัจจัยโดยรอบอยู่ เพราะฉะนั้นอะไรที่ควบคุมไม่ได้ ก็ต้องพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ อ่า เหมือนในการบูชาพระพิฆเนศที่มีพระพักตร์เป็นห้าพระพักตร์นั่นเองนะคะ เพื่อปกครองบริวารในบ้านเรือนองค์กรใหญ่ๆ ตามบริษัทห้างร้านที่ต้องมีคนให้ดูแลเนาะ ก็ประมาณนี้เดือนนี้ต้องบอกว่าอีกกระซิบอีกนิดนึงอีกนิดนึง ถ้าใครมาขอเงินหรือหยิบยืมเงินให้ระวังมีการตุกติกหรือเลื่อนนัดทำให้คุณเฟลคุณเครียดอีก เพราะฉะนั้นดูแลสภาวะจิตใจแล้วก็จะช่วยใครนึกถึงตัวเองก่อนนะ เพราะจังหวะมาดีแต่กลายเป็นเหมือน พลังงานรอบๆมันไม่ค่อยดีอะ ยังไงก็ฝากความเข้มแข็งแล้วใครจะดูดวงส่วนตัวทักมาใน ไลน์ Official นะคะ ตอบช้าไปบ้างนะ ขออภัยด้วยละกันนะคะ สวัสดีค่ะ